โอ้สัญลักษณ์ไก่ เขามีโชคมีลาภแล้วมา สร้างไก่ไว้ยัง สาธุเด้อลูกหลานขอโชคขอลาภ82
82312
82312มีก็จุดธูปจุดเทียนด้วย อ๋อ สาธุเด้อ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูปู่ 388นะครับ เนี่ยตอนนี้โอ้โหเส้นทางนะครับ โอ้โหมาเป็น4 โมงกว่าแล้วเนี่ยกลับบ้านค่ำแน่นอนเลย เดี๋ยวไปดูว่า ปู่ลงมาข้างล่างแล้วก็จะสร้างอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมพอดีจะไปดูแล้วจะ เอา หลอดไฟมาถวายนะครับมีญาติธรรมนะครับที่ใจบุญนะครับซื้อหลอดไฟมาถวายนะว่าจะถวายกี่หลอดต้องไปดูสถานที่ก่อนครับโอเละเนาะ
ทางซ้ายไง
ใช่หรือเปล่าโอ้ยถนน
เนี่ย
อุ้ยออกไปได้ยาก
แต่ทาง ที่เข้าไปอยู่ ด้วยเรือกันเละถนนนู้
อันนี้ก็
ไปได้เฉยเลย
ดูสิเขา มีแต่หิน โอ้ สูงจริงๆเนาะ ไม่รู้ปู่จะอยู่หรือเปล่าเนาะ
ประมาณจัง ตอนเช้า
โอ้ย ลุยน้ำลุยโคลน โอ้ ครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยว ลงไปโอ้ทำทางอย่างสวยต้นเนี่ย เดี๋ยวพาคุณผู้ชม ลงไปดูปูนะ น่าจะเป็นทางตรงนี้แหละ ทางมีแต่หินนะครับ มีแต่หินสวยมากเลย โอ้ ไม่เคยคิดว่าจะสวยขนาดนี้นะ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องเดินถึงจะเจอนะ ต้องเดินมา โอ้ปู่อยู่นี่แหละ อยู่ด้านล่าง วันนั้นลุยป่าอย่างเดียวนะไม่รู้จักถนน โอ้กำลังสร้าง จะเสร็จสวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ กำลังสร้างอยู่เนาะ เดินได้พี่ทางนั้นได้บ้าง
เดินวนไปนู่นได้
เดินบนได้เนาะครับผม เนี่ยกำลังสร้าง ทุกวันอ่อยหลาย
ไหนเอารถมาทางนี้มาทางไหน
เขามา
เข้ามาได้บ่
เลยทางเก่าเขามาประมาณ
ครับคุณผู้ชมครับปูไม่อยู่เนาะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาถวาย
มา
เทียนธูปไว้ที่นี่นะครับเพื่อให้ญาติธรรมได้จุดไว้บูชานะครับคุณผู้ชมครับ ปู่388ไม่อยู่ ครับ คุณผู้ชมครับมีเอาธูปเทียนมาถวายที่ปู่388สถานที่ใหม่นะครับ ต่อมาพระปางหน้าปกนะครับ สีเขียวสวยงามมากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ญาติธรรมได้จุดบูชาเนี่ยวันนี้หลวงปู่ไม่อยู่นะฮะปู่388ท่านไม่อยู่นะครับ เรามาถวายธูปเทียนแล้วก็เดี๋ยววันหน้าเราจะมาถวายหลอดไฟนะครับที่ญาติธรรม ร่วมอนุโมทนานะครับ ถวายให้ เอาไว้ญาติธรรมได้จุดนะครับจุด
ต้องยอมก็ต้องว่าหน้า
บูชานะครับตรงไฟแช็กนะ สาธุสาธุ
ตะวันหน้าปิดแล้ว เรื่องไอ้นั่นงอสอดห้องวัน
สุรินทร์ครับ สุรินทร์สังขะนะครับ โอ้ใกล้เสียแล้วเนาะอันนี้จะสร้างไปทางไหนบ้างครับเนี่ย
ก็เพิ่นว่าสิเฮ็ดกุฏิเฮ็ดหยังอีกแล้วครับ
กุฏิอีกเนาะห้องน้ำแล้วแล้วบ่ห้องน้ำห้องน้ำแล้ว
ห้องน้ำแล้วเหรอครับ
พอดีจะเอา หลอดไฟมาถวายเล่านะจะใช้กี่จุดนะหลอดไฟแบบตะเกียงนะ ตั้งไว้ก็แสงสว่าง คล้ายๆ
มีเบอร์ท่านยกบอก
เพิ่นน่าจะไปในกัน
มาหลายเทื่อแล้วบ่ได้ขอแล้วเทื่อ
ไม่เคยขอเราจากเธอ
มีแต่มาแล้วก็เมื่อมาแล้วก็เมื่อ
ถ้ามาก็มาช่วงเช้าครับช่วง
ตอนเช้าเราอยู่เลยเนาะ
ก่อนจังหันประมาณ9 โมง
อ๋อ
9 โมงเพิ่นก็เดินทางจังหันแล้วเพิ่นก็เดินสาย
โอ้เพิ่นไปใส่นะวันนี้ท่าน
บางเที่ยมันก็ไปบริจาคเขา
อ๋อ
ซื้อเขาบริจาคแล้วก็บางเที่ยก็ไปงานอีหยังเพิ่นดอกบวงสรวงบวงหยังเพิ่น
บวงสรวงอ๋อ
เพิ่นบ่ค่อยว่างบ่ค่อยอยู่
บ่ค่อยอยู่
มันว่างเพิ่นก็พายกไปหาแจกเขา
เฮ็ดงาน
ห้องน้ำก็ กี่ห้องเนาะห้องน้ำมีกี่ห้องครับ
สองห้อง
สองห้อง ใส่ ไฟฟ้าก็ถึงอยู่เนาะ
ครับถึง
ถึง แต่ว่าเผื่อฉุกเฉินเนาะเผื่อดับเนาะ
ครับ
เอาไว้สัก4 หลอดก็น่าจะดี4 หลอดหรือ 5-6 หลอด เผื่อป้องกันไว้ตามจุดเนาะ เผื่อดับก็ใช้แสงสว่างแทน พลังงานแสงอาทิตย์ ปูได้เลขตัวไหนเนาะวัน
อืมยังบ่เคยได้ฝันเลย่
เพิ นยังไม่บอกบ่
ครับ
ช่างฝันเหมือนกันอยู่ทำงาน
บ่ครับ เฮ็ดงาน
สถาน
หามรุ่มหามค่ำหลายมันเลยบ่ได้ฝันเลยมัน
งวดที่ผ่านมาได้บ่งวดที่ผ่านมาเนี่ย
บ่ครับบ่ได้นำเพิ่น
บ่ได้ซื้อ
ครับ
ที่บ่ได้บ่แม่นหยังบ่ได้ซื้อ <laughs> อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่พี่
เฮ็ดเป็นไว้ปลูก
มองเพิ่นปลูกดอกไม้
โอ้ปลูกดอกไม้อ๋อเป็นแนวไปเลยเนาะ
ดอกไม้
แล้วดำมันว่าสิหาดอกไม้มาปลูกเพิ่นว่า
โอ้ตอนนี้ก็ยาวไปถึงนู่นเลยเนาะ ยาวไป ก็สวยดีนะต้องเสร็จก่อนตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จก็ เดี๋ยวใกล้หวยออกเดี๋ยวจะมาตามอีกเด้อเนาะครับผม เดี๋ยวรถไฟมาถวายปูด้วย
เฮ็ดช่อง YouTube บ่ครับ
แม่น
ซื้อยังครับ
ซื้อหลอดไฟมา ถวายหลอดไฟไอ้แผงโซลาร์เซลล์นะเป็นคล้ายๆตะเกียง คือมันใช้พลังงานนะวางที่แจ้งก็จะใช้ได้ เวลาเราใช้ฉุกเฉินได้นะ
พาไปนำตะปูแล้วเดี๋ยวก็เหยียบอีก ครับครับ
หลวงปู่ไม่อยู่ก็สาธุสวัสดีครับผม สาธุสวัสดีครับ
ตั้งลงข้างทาง
สถานที่เพิ่นบวงสรวงเนาะ
หลักกิโล
ที่10กิโลที่10
ครับคุณผู้ชมนะครับมาปูไม่อยู่นะครับเดี๋ยวตามตัวเลขให้นะครับใกล้วันก่อนนะครับเดี๋ยวตามให้เด้อครับคุณผู้ชม ขากลับเดินขึ้นและเหนื่อย ดินตรงนี้ดีมากคุณผู้ชมเอ้ยนะฮะดินสวย โอ้ดินตรงนี้มีแต่หินเลยเนาะท่าน หินสวยมากเลย ชมเดี๋ยว ฮักกลับอุ้ยลื่นลื่นลื่น มีแต่หินนะ มีแต่หิน นี่ครับ มีแต่หิน สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีแต่ลานหินนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อเลยสถานที่ตรงนี้นะ เหมาะการถ่ายรูปมากเลยนะดูฮะ นี่ฮะ กว้างนะครับ ก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะ มีแต่ลานหินนะเนี่ย ฝนตกก็น้ำไหลเหมือนน้ำตก เนี่ย ดำ ฮะ
ตุ๊กแกลงทัก69 69
เมื่อกี้เนี่ยนะ
แล้วก็เก่าเก่าหกเก่าอีก
69อีกบ่ ตุ๊กแกลง69เก่าอ๋อ
69 69
สงสัย สาธุเด้อหลวงปู่เด้อ นะครับปู่ไม่อยู่นะได้ยินตุ๊กแกร้องทักนะ69 69 9อีก ขนาดข้างบนนี่ยังมีน้ำจะท่วมอีก โอ้ ไม่ใช่ธรรมดา ครับขอบคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากขอให้เฮงๆรวยๆเด้อสาธุสาธุ สวัสดีครับผม ไล่เลยบ่
ห้ามเปลี่ยนเกียร์ด้วย ถ้าหนึ่งก็คือหนึ่ง
ไงลองคุย
เดี๋ยวเขาจะทดเราเอง เดี๋ยวเกียร์มันจะทดให้เราเอง
มากับหลวงปู่สวงไปเลยนะ หลวงปู่นั่งหน้ารถ กล่องบัง โอ้ทาง มันจะมีทางไหนที่เข้าได้ตรงนี้ปะ
เลยไปอีกครับข้างหน้า
อีกอ๋อ
ตรงถนนดำเลย
ถนนดำเลยบอก
ครับเลยไปอีก
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้
ตรงหลักกิโลจะบอกหลักกิโล
อ๋อ อ๋อ
มันจะมีทางเข้าไปตรงนู้นพอดี